เป็นไร
สวัสดีครับ วันนี้ไลฟ์สดกันอีกแล้ว ผมแทนเด็กเล่นบอลนะครับ
ไม่หมดใส่เงินสด
มันเขียนว่าไม่พบบัตรนะคะ เพราะมันไม่ได้จ่าย มันบอกเอาบัตร
ออโต้ ออโต้ไม่ต้องมีบัตร
เดินไปข้างหน้า
สวัสดีครับ
ตอบคำถามค่ะ
กำลังจะไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับวันนี้ บ้านอยู่ชลบุรีครับ วันนี้จะไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ จะไปโปรตุเกสครับ
ไปวันไหนบ้าง วันกี่วัน
แทนจะไป10 วันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปที่นู่นนะครับ มาลงคลิปนะครับ
ตอบคำถามอ่านคำถามเขาสิ อ่านคำถามทีละคน
ไป
ไปครับผม
คัดบอลครับ
ตอบคำถามทีละคน
ต่อแล้วไง ทีมบาซ่าไทยแลนด์ครับ
ไปเนี่ยต้องไปได้ไปชมเกมอะไรกันบ้างครับ
เดี๋ยวไปโปรตุเกสนะครับ แทนจะได้ไปชม เกมลิเวอร์พูลเจอกับปอร์โต้นะครับ บอลยูฟ่านะครับ จะได้ไปชมบอล ขอบคุณครับทุกกำลังใจเลย วันแรกก็ EP 1เนาะ วันแรก EP 1ก็วันนี้อะดิ
เอา
ก็ EP 1ก็วันที่1ไง ก็วันนี้เป็น EP 1ลงคลิป ไปสุวรรณภูมิ พรุ่งนี้ก็ EP 2จนถึง EP 10ขอให้ติดนะครับ ขอบคุณครับ ทุกกำลังใจเลย ของฝากแฟนคลับ
ไปดูก่อน ไปดูก่อนว่าของ
เดี๋ยวไปดูก่อน
ตอนนี้มีฟุตบอลสองลูกที่จะแจก
ตอนนี้นะ
ใช่
ฟุตบอลสองลูก ตอนนี้นะคะแทนแทนมีฟุตบอลอยู่สองลูกนะคะที่จะแจก เดี๋ยวรอให้แทนแทนกลับมาจากโปรตุเกสกันนะคะแทนแทนถึงจะแจกฟุตบอลสองลูกนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแทนแทนกลับมาจากโปรตุเกสกันนะครับแทนแทนถึงจะมาแจกลูกฟุตบอลนะครับ มีอยู่สองลูกนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ตอนนี้เราถึงไหนละ ฮะ
โตโยต้า
โตโยต้าอะไร เอาดีๆดิถึงไหนละ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงทางเลยอ่ะ บางปะกง
เดินทางปลอดภัยนะคะ
บางปะกง
เดี๋ยวจะไปโปรตุเกสครับตอนนี้ถึงบางปะกงแล้วครับ
ก็จะไปขึ้นเครื่องกี่โมงหรือออกไป นัดกันด้วยนัดกันทีไว้
ครอบครัวไปส่งครับ
นัดกันทีไว้
นัดกับทีมไว้ ทุ่มหนึ่งครับ ไปกับทีมครับ กับวันที่18ครับเจอกันน่าจะวันที่19ไปคัดบอลครับ ทีมบาซ่าไทยแลนด์นะครับ ไปเรียนกับเขาครับ ขอบคุณครับ สุวรรณภูมิ ไปโปรตุเกส แม่ไม่ได้ไปด้วยครับแทนแทนไปกับทีมคนเดียวครับ กลับมาวันที่18ครับ ไปอยู่เมืองอะไรนะแม่ปอโต้ ไปอยู่เมืองปอโต้ครับ ขอบคุณครับ คือกำลังใจเลย ใช่ครับแม่กับครอบครัวไป ส่งครับ คือว่าเนาะอยู่ที่ความพยายาม
มาพี่บอเนี่ย
และความตั้งใจฝึกฝน
เตรียมตาบอมาพี่บอ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปถึงสนามบินเราจะ ถ่ายทอดสดไง
เดี๋ยวไปถึงสนามบินแล้วเราจะถ่ายทอดสดอีกครั้งนะครับ จังหวัดปอโต้ครับที่จะไปแทนแทนอยู่จังหวัดชลบุรีครับ อยู่ม.3 ครับ
นี่เป็นขึ้นมสาม
ปีนี้ขึ้นม.3 ไปโปรตุเกสครับ ถ่ายครับเดี๋ยวถ่ายคลิปกลับมานะครับ วันนี้เป็นวันที่1อาจจะลงคลิปว่า EP 1นะครับ ไปโปรตุเกส วันที่1แล้วพอถึง วันพรุ่งนี้นะครับจะเขียนว่าไปโปรตุเกสวันที่2มั้งไม่รู้ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงสนามบินนะครับ พอไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วแทนแทนจะถ่ายทอดสดอีกครั้งนะครับ ไว้เจอกันนะครับ
อันนี้แค่สัก10 นาที
มาเหรอ แล้วไปถ่ายคลิปตอนไหน ก่อนขึ้นเครื่องเหรอ ก็ถ่าย
ตอนอยู่กับเพื่อนไง
อ๋อตอนอยู่กับเพื่อนถ่ายคลิป ถ่ายลง
ถ่ายทอดสดเลย
ถ่ายทอดสดเหรอเขียนว่าวันที่1เขียนว่าวันที่1นะ วันที่1กเกตใช่ กลับมา วันที่18ครับ วันที่19ก็น่าจะ ถึงแล้วล่ะ กลับมาวันที่18ครับ ไปคัดบอลครับ ไม่รู้จักครับ วันที่18ครับ กลับมาวันที่18ไป10วันครับ นับตั้งแต่วันนี้เลย เดี๋ยวถ่ายคลิปอีกทีนะครับ ตอนไปถึงสนามบินแล้วตอนเจอเพื่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปอีกทีนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ ตอนกี่โมงดี
ไม่รู้ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
อ้าวเหรอ
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดนะครับ เตรียมดูนะครับ
เพื่อนแทนฝรั่งเยอะ
เพื่อนแทนฝรั่งเยอะนะ
รอ เอ้า
บ๊ายบาย